วันที่ 4 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 วันนี้วันอังคารขึ้น 14 ค่ำเดือน 12 ปีมะเส็ง วันนี้เป็นวันโกนค่ะ พรุ่งนี้เป็นวันพระสำหรับวันนี้ใครที่ต้องการเรื่องของเสน่ห์เมตตา คนที่ทำงานด้านการค้าขาย สีมงคลวันนี้คือสีฟ้าหรือว่าสีน้ำเงินนะคะ ใช้เป็นเฉดสีนี้ก็ได้นะคะ ส่วนใครที่ต้องการโชคลาภเงินทอง อาจจะใช้เครื่องประดับเป็นสีส้ม สีน้ำตาล หรือว่าสีอิฐเหมือนกับกำไลที่อาจารย์ใช้ค่ะ ส่วนสีที่ควรหลีกเลี่ยงวันนี้คือสีเหลืองกับสีครีม ฝากกดลิงก์ใต้คอมเมนต์เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องทางอ้อม ฝากกดติดตาม กดแชร์ แล้วกดหัวใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ ที่ช่องณโหรา วาไรตี้ของคนดูดวง
อาจารย์จัดโปรแกรมเสริมดวงเฉพาะบุคคล ในโปรแกรมนี้อาจารย์รวมไว้ให้หมดแล้วค่ะ มีทั้งการตรวจดวงชะตา วอลเปเปอร์องค์พระพิฆเนศ สีเสื้อมงคล ดาวเสวยอายุ และการแก้ดาวกาลีจรค่ะ ซึ่งเป็นของแต่ละบุคคลโดยเฉพาะเพื่อให้ครอบคลุมทุกด้าน และเป็นการเตรียมความพร้อม เพื่อก้าวสู่ความสำเร็จในปี 2568 นี้ค่ะ ถ้าสนใจติดต่อมาทางรายละเอียดนี้นะคะ